สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูก ขอนำเสนอ Mercedes-Benz W210 คันนี้เป็นปี 1997 ครับ เครื่องยนต์ 2,300 ซีซี เครื่องดี เกียร์อัตโนมัติไม่มีกระตุก ใช้ 2 ระบบนะครับ น้ำมันและแก๊ส LPG ถังโดนัท แอร์หนาวมาก แอร์หลังมี ตู้เย็นใช้ได้ ซันรูฟยกกระดกเปิดสุดปกติ ม่านหลังไฟฟ้า เบาะนวดไฟฟ้า หัวหมอนไฟฟ้า รถรุ่นนี้มีครับ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบ เซ็นทรัลล็อก เครื่องเสียงชุดใหญ่ สีเดิมเงา 99% ช่วงล่างดีไม่มีดังนิ่มนวล ล้อแม็กขอบ 18 รถอยู่เลี่ยงเมืองปากเกร็ดนนทบุรีนะครับ สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอรูปภาพและข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว